อสวัสดีค่ะครับพี่น้องป้ารถเบิ่งแต่รถใหญ่ๆรถยาวๆ ป้าใส่กาแฟออกมาขายบอกให้เจ้าเก็บ เก็บตอนเช้าและตอนเที่ยงก็ออกมาขาย ตอนแรกก็ออกมาขายอีก มื้อหนึ่งสองรอบ เพราะว่าเฮาใส่รถน้อยเด้ บ่มีรถใหญ่ โอ้ไงเป็นไงเลย โอ้ย อันนี้แล้วยามแลงพี่น้อง ไม่ฮอดแม่กัก
โดย
เออคน อันนี้แล้วคือทางบ้านเฮาเนาะทางดินแดง อันนี้ว่าแดดสามสี่มื้อได้ ถ้าว่าเป็นแดดเป็นเดือนบ่อยากว่าเลยพี่น้องเอ้ยไต่ไฟเอา คันว่าแล่นไวก็จักส่ำใดเนาะ
เอาไปยังเสือกนี่
โอ้น่าจะแม่นสายสัญญาณ
พอเท่าเหยียบมันไปยังนี่
อ้าเต็มเนาะรถคันนี้เนาะ เอาไปก่อน สิ่ง ผู้ใดอยู่ทางหลังก็ง่ายคือกัน
เดินเท่ากันแท้
เออรถเฮาก็ง่าย
กระเบื้องความคับแห้งของมันติ
เอาเอาครึ่งแอบอยู่ลุงลิง นอนแล้วครึ่งแอบอยู่ ตอนไปยิงก็ไรครึ่งไปตะมัดเองเอออมยนเอาโต เออ
คือคือ คือพามันสิโลไฟอารมณ์หัน โอ้ยมีคุมยังค้ามันอ่ะ คือบ่ค้ามันนะเรีย
บ่ครึ่งขา
โอ้มีแต่รถคัน
หอนบ่ไหวแล้วโอ้ยบรรยากาศตัวร้อนแท้เด้
มีแต่รถคันแห้งๆเนาะ เราก็เอาไว้คือกันเด้อ เลยเข้าภาษาคือหยังนี่ คือเต้านี่เนาะ โอ้ยคอยพี่คอย ในการโต๊ะคำเดี๋ยว เราสมัคร ในการย่ำคำมันจะเป็นหยังเป็นแบบใดกันเนาะ คนก็จะคู่บ่บาดเท่านี้
ว้าว
บ้านพวกเขาก็บ่ค่อยดีคือกันเด้อ บ้านก็บ่ค่อยดี บ้านมีแต่ทางยากๆก็เบิ่งก่อนตอนพวกเขาท้ายหั่น
พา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 
คนก็เบิ่งหน้า ตอนเขาถ่ายคลิปมัน ทางมันจะ
ว้าตาอยากโดดน้ำห้วยเนาะ
รถเขาเคย ตกหอยตกแห่อย่างบัง เนาะ
โอ้เด็กน้อยเต็ม
นี่ มีแต่คนมักมาหลินเนาะจะห่วย โอ้ยใครอยาก นี่จะใกล้ๆจากน้ำห้วยเลย เฮ็ดอากาศยามร้อนกระโดดต้นน้ำเลย
โอ้ โอ้เส้นทางขนาด
ต้นไม้ก็จนพัดปลิวเลย เบิ่งแม่ เบิ่งแม่
ข้ามครัวแล้วพี่น้อง
ต้นไม้หันเบิ่งพุ่นแทงเบิดคนเลย พุ่น พุ่นฮักโลต้นไม้
ปวดรถลงห้วยเพื่อ
พุ่น
ว้า
เขาไปหาล่างสีเอียงเขาไปหาสีกระเพสีหญ้าอีกเขายังเนี่ยโอ้ เฮ้ย ฮะไผ่เรือไผ่เร่เขาเนาะเฮ้ยไผ่
พูดพูดรถทางนาพูดรถตามค่ะ
อู้
รถลายแท้
อู้น้ำแห้งเนาะไปหาไผ่เหือเนาะ
ว้า ว
อูนจู้
โอ้ย
หาไผ่เหือให้เขาเนาะ อุ้ยอุ้ย อูน เนาะทางมันก็เป็นสภาพแบบนี้นั่นแหละเนาะ สภาพทางมันบ่
เพราะว่าทางเฮามีแต่หินเนาะกะโหลกกะเล็กเนาะ
ค่อยดี โอ้คุณ
รอคิวได้รอคิวเข้าครัวพี่น้อง
แม่นแล้ว
พาเอ้ยพาเอ้ย ว้าไต่ตาเห็นบ่พี่น้องเพราะว่าเป็น ยามกลางคืนเนาะกลางเว้นก็ต้องได้ไต่เพราะว่ามันไง
เออ
ไงแล้วรถใหญ่ก็
พวกเขามัก
รถใหญ่ก็สิบ่เห็นรถน้อยรถน้อยก็สิบ่เห็นรถใหญ่
บางทีก็เป็น คนบางทีก็เป็น
รถแม่นคนก็ยังบ่เห็นพี่น้อง
เด็กแว้น บางทีก็มีคนเป็นเด็กแว้นสามารถเปิดไฟได้เร็วกว่า
เออ
รถ
แต่ก็ไปทางบ่ถือก็มี
คนที่ คนเป็นเด็กแว้นเขามักสิ่งบ่สนใจอิหยังเลยคุ้ม คุ้มกระสางมันเขาเขามักว่าจังสันแล้วคนเด็กแว้นเขาบ่ได้สนใจอิหยังเลย ไปอยู่อย่าง สิ่งเลยแบบ ไปปล่อยมันเลย แต่คนเป็น เป็นคนที่เป็นเด็กแว้น เขาก็บ่ค่อยหยุดให้มันคอยเลยบ่ได้เหยียบเบรกเหยียบแตกเลยเนาะ เขามักจะ เหยียบคันเร่งให้ อิหยังก็ตามนะ
เอาบ่ได้ตีเหรอ
หก น่ะพูดทางเขาก็ แห้งๆเลย ฟัง
คือแอมอได้
เขาย่ำออกแดดเขาก็หามา
หอนหลายหอนหลายผู้นอนก็นอน
ไปหาสวนมา
มันก็ครึ่งแล้วตีบ่ต้องจับอันนี้นี่ก็ได้เออเออเออ้เออเออ
โอ
เออ
ปุ่นเบิ่งไหม้ปุ่น
โอ เขากวดแล้วเนาะ เพราะว่าดนแล้วบ่ได้ออกมา
มีแต่คนอีหยังก็บ่ฮู้เลย
ก็เลยบ่ฮู้ว่าทางดีหรือทางบ่ดี
เบิ่งแม่
เพราะว่าฝนเช้าแล้วเขาก็เริ่มแปลงจักเล็กจักน้อย เถื่อมันก็ดีคือเก่าเนาะ
เบิ่งแม่น่ะ มันคือหยังกันแน่ คนหูบ่ อันนี้มันเกิดมาเกิดขึ้นมาตอนไหนนี่ แล้วก็
ใช่เขาเฮ็ดใหม่
โอ้ เขาว่าเขาเขาหาหาของเอามาขายหรือบังเลย
เออเขาสิเปิดร้านใหม่
หุ่นเบิ่งเขาหาไปโรงเรียนโรงแม่กำลัง โอ้เจ้านี่ให้ว่านี่โอ้ คือยัง หล่ออยู่ เบิ่งแม่มูของตัวเองก็ไปเบิดแล้ว
เออเออ
โอ้
เออ เออ
โอ้ สวย โอ้ คือว่า
มาแต่โรงเรียนว่าบ่ได้เรียน
เป็นจังสี่แล้ววันนี้
เอ้ยเด็กน้อยเอ้ย
เบิ่งแม่ ไปเฮ็ดหยังอยู่หั่นนี่แหละ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งลองถามมันดูอีบิน ถามเบิ่ง โอ้ ดูดิ เขามันดูดิ ไปตีไปตี โอ้ยมันหาไปเห็นหยัง โอ้ยมันคือแม่นอีหยังอันนี้มันไปไหนแท้ เบิ่งจักจักคนนอนจักคน จับเบิ่งแน่ เขาสิว่าทางเลี้ยวเลยนะเขาสิเลี้ยวเขา
หอเรือนแล้วหอเรือนแล้ว
เขาสิเลี้ยวเขาเหือน้ำมัน
อืม
โอ้ยัง เอาแล้ว เนาะ ครับเขาไปได้แล้ว คน ถึงเพื่อนทั้งหอด ถึงเพื่อนทั้งหอดแล้ว ประตูโค้ง เห็นบ่ฮะ เอาแล้วประตูโค้งเขาก็สิฮะ อ๋อครับเลยอ่ะ ของเฮ็ดอีหยังกันเนี่ย พูดเนาะ โอ้ย พระ พระ พระ
ไปเอ้ยไปเอ้ย
พระ เห็นบ่ พระ ขอเพื่อนเขาเขาเองแล้ว
ไม่ก็ตั้งซื่อๆตี
อ้าว
มา
เก้า
เก่าอยู่บ่ไล่ปิด